เมื่อเขาติดเกาะร้างนานถึง 4 ปี และมีเพียงลูกฟุตบอลหนึ่งลูกที่เป็นเพื่อนหนึ่งเดียวของเขา ในขณะที่แฟนสาวที่เขานั้นจะแต่งงานด้วย กลับตัดใจจากเขาไปแต่งงานกับคนอื่น เพราะว่าคิดว่าเขาตายไปแล้ว เขาติดเกาะได้ยังไง จะออกจากเกาะได้ไหม ออกไปแล้วความสัมพันธ์กับแฟนเขานั้นจะเป็นยังไง มาติดตามพร้อมกันเลยครับกับสปอยหนังในตำนาน Cast Away คนหลุดโลก หนังในปี 2000 ครับ และก่อนที่จะไปชมสปอยกันนะครับ ขอกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ และใครยังไม่กดติดตาม โปรดกดสักหนึ่งครั้งให้ผมเบาๆ แต่จะเป็นกำลังใจมหาศาลเลยครับ พร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มสปอยกันเลยครับ เปิดเรื่องมาครับชัคโนแลนพระเอกของเรื่อง เขาทำงานที่ FedEx Express บริษัทขนส่งที่ส่งของไปทั่วโลก เขากำลัง train พนักงานว่า เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า และต้องส่งสินค้าให้ทัน ชักเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวครับในการทำงาน แต่กับคนรักของเขานั้น เขากลับไม่มีเวลาให้ ตัดมาที่เครื่องบินนะครับชักอยู่กับเพื่อนของเขาครับ มีชื่อว่าสแตน พอลงจอด ชักก็บอกสแตนว่า เขาสามารถหาเบอร์หมอมาให้สแตนได้ เพื่อมารักษาแมรี่แฟนของสแตน ชักมาหาเดลลี่นะครับแฟนของเขาที่กำลังถ่ายวิทยานิพนธ์อยู่ แล้วพวกเขาก็จูบกัน ตัดมาที่งานเลี้ยงครับ ระหว่างกินชักก็มีอาการเจ็บฟัน ซึ่งเป็นเรื้อรังมานานแล้ว แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ยอมรักษา กินเสร็จชักกับเคลลี่ก็คุยกัน ชักต้องไปส่งของที่อีกซีกหนึ่งของโลก ซึ่งอีกไม่กี่วันคริสต์มาสก็จะมาถึงแล้ว ชักรับปากว่าปีใหม่เขาจะอยู่กับเคลลี่ และขณะนั้นครับเที่ยวบินของชักก็จะบินขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว ของขวัญที่เตรียมให้กันเลยต้องเอาไปให้กันในรถ มาถึงหน้าสนามบิน ชักขอเจ้าหน้าที่ว่าขอจอด2 นาที แล้วชักก็แลกเปลี่ยนของขวัญกับแฟน เคลลี่ให้นาฬิกาโบราณ พร้อมกับมีรูปเธอติดอยู่ พวกเขาจูบกัน แล้วก็ลากัน พระเอกก็บอกลาเธอ และบอกว่า ผมจะกลับมา จากนั้นเขาก็ไปขึ้นเครื่อง ซึ่งหารู้ไม่ว่านี่คือวันที่เขานั้นจะไม่ได้เจอกันอีกเลยราวๆ4 ปีครับ ตัดมาที่บนเครื่องบินครับ ขณะที่บินอยู่นั้นดูเหมือนว่าเครื่องจะมีปัญหาทำให้ออกนอกเส้นทาง และอีกไม่นานก็เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้น เจ้าหน้าที่บนเครื่องรีบบอกให้ชัก รัดเข็มขัด และก็สวมหน้ากาก แต่ทว่านาฬิกาที่แฟนเขาเอาให้นั้นตกอยู่ที่พื้น ชักลังเลว่าจะปลดเข็มขัดไปเอาดีไหม สุดท้ายเขาตัดสินใจไปเอานาฬิกาครับ เครื่องบินได้รับแรงกระแทกจนทำให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ และของในเครื่องก็เลื่อนไปมา เหตุการณ์ชุลมุนจนแทบคุมสติไม่อยู่ และสุดท้ายเครื่องก็ตกลงกลางทะเลครับ น้ำทะลักเข้ามาจนเต็มลำ ชักพยายามที่จะขึ้นไปพ้นน้ำ เขาจึงเกาะเรือยางเพื่อให้ตัวเขานั้นขึ้นลอยไปพ้นน้ำ พอขึ้นมาได้คลื่นก็ซัดไปมา ฝนก็ตก จนแทบจะหายใจไม่ทัน มองอะไรก็ไม่ถนัด เพราะว่านี่มันคือกลางทะเลยามค่ำคืนดีๆนี่เอง รุ่งเช้า ชักนอนหลับอยู่กับเรือยางกลางทะเล พอเขาตื่นก็เดินขึ้นไปที่เกาะ ไปถึงก็ตะโกนสวัสดีไปที่เกาะหลายครั้ง ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับ เพราะว่านี่มันคือเกาะร้าง ไร้คน ไร้สัญญาณมือถือ ที่ที่เวลาที่เขาศรัทธานั้น มันไร้ความหมาย ชักได้ทำการเขียนข้อความขอความช่วยเหลือตัวใหญ่ๆ ไว้ที่ผืนทราย พลบค่ำเขาก็ได้แต่นั่งเศร้าๆซึมๆ มองรูปแฟนที่นาฬิกา และดูพระอาทิตย์ตกอย่างเศร้าใจ ตกกลางคืนในคืนนั้น เขาก็มีอาการระแวง ได้ยินเสียงอะไรเป็นไม่ได้ ต้องลุกขึ้นมา และตะโกนว่า อะไรวะ เช้าของวันถัดมา ชักได้เอาท่อนไม้มาใส่ตัวอักษรที่เขาเขียนไว้ เพื่อให้มันชัดเจน เขาได้เดินเก็บกล่องที่หล่นมากับเครื่องบิน ซึ่งกล่องเหล่านั้นก็คือกล่องจากบริษัทของเขาที่จะเอาไปส่งนั่นเอง ระหว่างเดินมะพร้าวก็ตกลงมา เขาเห็นก็ไปเก็บมะพร้าวมาเยอะเลย และหาวิธีปลอกมัน ทั้งทุบบ้าง ขว้างใส่กำแพงหินบ้าง จนในที่สุดก็ปลอกได้ และได้ดื่มน้ำจากมะพร้าวและก็เนื้อของมัน เพื่อประทังความหิว จากนั้นเขาก็เดินสำรวจเกาะว่าเกาะมันเป็นยังไงกันแน่ พร้อมกับหาทางที่จะออกไป เดินไปเท้าก็เกิดมีแผล จากการเหยียบหินใต้น้ำและอะไรต่อมีอะไรบนเกาะ เขาจึงตัดกางเกงมาพันเท้าเพื่อบรรเทาความเจ็บ สถานการณ์ลำบากลำบนเอาเรื่อง จากนั้นครับเขาได้พบภูเขาแหลมๆที่น่าจะสูงที่สุดของเกาะนี้ เขาจึงตัดสินใจขึ้นไป เพื่อที่จะได้มองเห็นเกาะชัดๆ พอขึ้นไปบนนั้น เขาได้เห็นคนนอนอยู่ข้างๆเกาะ เขารีบลงมา พอเจอเขาตกใจมาก เพราะว่าชายคนนั้นได้เสียชีวิตแล้วครับ ซึ่งก็คือเจ้าหน้าที่บนเครื่องบินที่มาพร้อมกับเขานั่นเอง ชักจึงได้พาเขาขึ้นเกาะ ค้นดูกระเป๋าต่างๆ และได้ทำการฝังศพและเขียนบนโขดหินให้ว่า ชื่ออะไร ตายวันที่เท่าไหร่ เย็นของวันนั้นครับ เขาก็ได้นั่งซึมๆ พลางเปิดไฟฉายส่องไปยังรูปแฟนที่นาฬิกา กับบรรยากาศที่แสนจะเศร้า เดียวดาย สิ้นหวัง เย็นของวันหนึ่ง เขาเดินออกมาฉี่ที่หน้าทะเล สักพักมีแสงที่กลางทะเล เหมือนจะเป็นเรือที่ลอยผ่านเกาะมา ชักเห็นดังนั้นก็รีบตะโกนเรียกครับว่าตัวเองติดอยู่ที่นี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ต่างๆ นานา เอาไฟฉายมาส่อง และตะโกนอย่างไม่หยุด สุดท้ายเรือก็ไม่มา ตัดมาตอนเช้า ดูเหมือนชักเริ่มเครื่องร้อน อยากที่จะรีบออกไปให้ได้ เขาจึงตัดสินใจขึ้นเรือยาง และพายออกไปกลางทะเล พายไปได้แค่ไม่กี่อึดใจ คลื่นเล็กๆ พอจะผ่านได้อยู่ แต่ถ้าว่าลูกใหญ่มา ก็ทำให้เรือยางกับตัวเขานั้นลอยหงายท้อง และจมลงน้ำไป หน้าขาของชัก กระแทกหินใต้ทะเลจนเลือดทะลัก เขาตะโกนด้วยความเจ็บปวด และเรือยางก็ปะทะกับหินใต้ทะเล และก็แฟบในที่สุด ชักเดินขึ้นฝั่งกับเรือยางด้วยสภาพที่บาดเจ็บพอสมควร ตอนนั้นฝนก็ตกลงมา ชักต้องเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำและนอนที่นั่นพร้อมกับความผิดหวัง และเศร้าๆซึมๆไปอีกวัน เช้าวันถัดมาเขาได้เปิดของในกล่อง ซึ่งมีอย่างเช่น รองเท้าฮอกกี้ ลูกวอลเลย์บอล ชุดผู้หญิง จากนั้นเขาได้ไปหาปลาในริมฝั่ง และก็มาก่อไฟ เขาหมุนไม้เพื่อก่อไฟทำไปสักพัก ไม้ก็วืดมาโดนมือของเขาจนเลือดออก ชักหัวร้อนอย่างหนัก เขาขว้างไม้ทิ้ง เตะข้าวของโยนวอลเลย์บอลทิ้ง และตะโกนด้วยความโกรธและก็สิ้นหวัง หลังจากนั่งทำใจและคิดอะไรสักพัก เขาก็เดินมาเก็บวอลเลย์บอล พอเห็นคราบเลือดที่ติดอยู่ เขาก็ได้เอานิ้วของเขานั้น มาทำให้มันเป็นหน้าคน และได้ตั้งชื่อให้มันว่าวิลสัน และก็ได้เอาไปตั้งไว้ เสมือนว่ามีคนนั่งดูอยู่ และจากนั้นเขาก็ไปหมุนไม้ต่อเพื่อจุดไฟ ครั้งนี้เขาจุดได้สำเร็จ เขาดีใจมาก และก็ร้องเพลงบ้าๆบอๆอยู่คนเดียว ตกเย็นเขากินปูแล้วก็อาหารที่หามาได้ พร้อมกับอารมณ์ดีขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็พูดคุยกับวิลสันว่าเขาอยู่ที่ไหนในแผนที่ ซึ่งมันไกลมากจากเส้นทาง และเขาก็พูดกับวิลสันว่าพวกเขาไม่มีทางหาเราเจอ เช้าวันถัดมาชักมีอาการปวดฟัน ซึ่งเป็นมาเรื้อรังแล้ว เขาเลยทำการเอารองเท้าฮอกกี้มาวางทาบฟัน แล้วเอาหินกระเทาะ เมื่อเอาหินกระเทาะ ฟันเขาก็หลุดออกพร้อมกับเลือดสาด และร้องดังลั่นด้วยความเจ็บปวด และก็ได้สลบไป แล้วก็ผ่านไป 4 ปีครับ ชักสภาพเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผอมลง หนวดเต็มหน้า วิลสันจากบอลที่มีลม ตอนนี้ก็เหลือแค่เปลือก ระหว่างที่นอนอยู่ในถ้ำก็มีเสียงดังแปลกๆจากด้านนอก ชักจึงออกไปดู และมันก็คือซากจากเครื่องบิน ชักตั้งมันเอาไว้หน้าฝั่ง อยู่ๆลมก็พัดมา แล้วสังกะสีนี้มันก็ล้มลง ชักเห็นดังนั้น เขาก็นึกไอเดียดีๆออก เขาคิดว่าจะเอามันมาเป็นตัวช่วยในการต้านคลื่น เวลาที่จะออกเรือ ความหวังลิบหลีที่จะออกจากเกาะ เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว เขาจึงได้ไปตัดไม้มาทำเรือ แล้วก็เอาเปลือกของต้นไม้มาทำเชือก ระหว่างนั้นเขาก็ได้ทะเลาะกับวิลสัน และรู้ว่ายังขาดเชือกอีก 30 ฟุต เขาจึงได้ขึ้นไปเอาเชือกที่อยู่บนภูเขา ตอนที่ตัวเองนั้นจะผูกคอตายเมื่อปีก่อน ระหว่างที่อยู่ในถ้ำชักก็ได้ทะเลาะกับวิลสันอีกครั้ง ชักโกรธและก็ได้เตะมันออกจากถ้ำสักพักเสียงคลื่นพัดมา ชักก็นึกขึ้นได้ว่าวิลสันจะมีอันตราย จึงออกไปตามหา พอเจอชักก็ขอโทษวิลสัน แล้วก็บอกว่าจะไม่ทำอีก และเขาก็ร้องไห้ วิลสันคือเพื่อนคนเดียวของเขา ตลอดระยะเวลากว่า 1,500 วันครับ และวันที่เขาจะออกเดินทางก็มาถึงแล้วครับ ก่อนออกเรือเขาได้เขียนไว้ที่โขดหินว่าตัวเองติดอยู่ที่นี่มา 1,500 วันแล้ว และกำลังจะออกจากเกาะ และสุดท้ายเขาฝากบอกเคลลี่เฟียสแฟนของเขาว่าเขารักเธอ ชักได้มัดวิลสันไว้กับเรือ และเขานั้นก็พายเรือออกทะเลไป คลื่นก็ซัดเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เรือยังอยู่ดีอยู่ครับ แต่ว่าคลื่นลูกที่ใหญ่สุดกำลังจะเข้ามา ชักตะโกนบอกว่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา พอคลื่นมาถึงครับ ชักได้กางใบของซากเครื่องบินออกทำให้เรือนั้นลอยข้ามคลื่นนั้นมาได้ ชักพูดกับวิลสันว่า เราทำสำเร็จแล้ว ชักได้มองเข้าไปที่เกาะ พร้อมกับสายตาที่เศร้าๆ เกาะที่เขาติดอยู่มา 1,500 วัน เขาได้จากมันมาแล้ว ระหว่างที่ลอยอยู่นั้น คืนหนึ่งคลื่นพายุก็ซัดมาอย่างแรงทำให้พัดเอาซากเครื่องบินปลิวหายไป เช้าวันถัดมาชักนอนอยู่พร้อมกับสภาพเรือที่แทบจะพังอยู่รอมร่อ ชักตื่นขึ้นแล้วไม่เห็นวิลสัน ปรากฏว่ามันลอยออกไป ชักจึงว่ายน้ำไปเอา แต่ทว่าว่ายไม่ทัน เขาจึงบอกวิลสันว่า ฉันไม่ไหวแล้ว ชักกับเรี่ยวแรงที่จะไม่มีเหลืออยู่ ได้แต่ตะโกนขอโทษ สุดท้ายชักต้องปล่อยวิลสันไปด้วยความเจ็บปวด ระหว่างที่เขานอนหลับอยู่นั้น ด้านหลังเขาก็มีเรือขนส่งสินค้าขนาดมหึมาวิ่งมา ชักเห็น เขาได้ชูมือ และขอความช่วยเหลือด้วยสภาพที่เรี่ยวแรงของเขานั้นแทบไม่เหลือหลอแล้ว ตัดมาที่บ้านของเคลลี่ มีโทรศัพท์เข้ามาหาเธอ เธอได้ฟังสารอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นลมไป ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ว่าชักยังไม่ตาย 4 สัปดาห์ต่อมาครับ ชักอยู่บนเครื่องบินด้วยสภาพที่เป็นปกติแล้ว เขาอยู่กับสแตนเพื่อนของเขา ซึ่งสแตนได้ทำการนัดเคลลี่เพื่อให้ชักนั้นได้ไปพบแล้ว สแตนได้บอกชักว่าเคลลี่ฝืนตัดใจจากชัก เพราะคิดว่าชักได้ตายไปแล้ว และยังบอกด้วยว่าได้ทำการจัดงานศพให้ชักแล้วด้วย ตัดมาที่ชักที่มาที่สถานที่ที่สแตนนัดให้เพื่อมาพบกับเคลลี่แฟนของเขา แต่ทว่าคนที่เขาเจอกลับเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาคนนี้ก็คือสามีของเคลลี่ ชื่อว่าเจอรี่โรเวน ชักรู้เข้าก็ตกใจนิดๆ หน้านิ่ง พูดอะไรไม่ออก เจอรี่ก็บอกว่าเคลลี่มาไม่ได้ และยังบอกว่าเคลลี่นึกว่าชักตายไปแล้ว แต่อยู่ๆเรื่องราวมันกลับเป็นแบบนี้ เจอรี่บอกขอเวลาให้เธอทำใจหน่อย และเขานั้นก็เดินออกไป หลังจากที่เจอรี่ลงไป ชักจึงได้ไปส่องที่หน้าต่างตามดู ปรากฏว่าเห็นเคลลี่อยู่รถ และจะพยายามเดินมาหาเขา แต่ว่าเจอรี่ห้ามไว้ ตัดมาที่งานเลี้ยงการกลับมาของชัก พองานเลี้ยงเสร็จทุกคนกลับ ชักก็ได้แต่นอนคิดเงียบๆซึมๆคนเดียว พลางกับมองรูปเคลลี่ที่นาฬิกาไปด้วย ชักจึงตัดสินใจขึ้นแท็กซี่ไปหาเคลลี่ในคืนนั้น พอไปถึงหน้าปากประตู ชักยังไม่ทันได้เคาะประตูเลยด้วยซ้ำ เคลลี่ก็เปิดประตู และบอกว่าเธอยังไม่นอน ทั้งสองจึงได้กอดกัน ชักได้เอานาฬิกามาคืนให้เคลลี่ แต่ว่าขอเก็บรูปเอาไว้ พวกเขาไปดูเอกสารที่เคลลี่เก็บไว้ ตั้งแต่เครื่องบินตก สักพักชักก็พูดกับเคลลี่ว่า ผมไม่น่าลงจากรถในวันนั้นเลย เคลลี่พาชักไปดูรถของเขา ชักตกใจนิดหน่อย และก็แปลกใจที่เคลลี่นั้นยังเก็บรถคันนี้เอาไว้ ชักจึงบอกว่าแท็กซี่ที่มาส่งเขานั้นได้กลับไปแล้ว หมายถึงว่าอยากที่จะขับรถคันนี้กลับไปเลย ก่อนไปเคลลี่จึงพูดว่า คุณบอกว่าคุณจะกลับมา ชักหน้านิ่งไปสักพัก และพูดว่า ผมเสียใจจริงๆ และเขานั้นก็ถอยรถและขี่ออกไปอย่างช้าๆ เคลลี่ก็มองตามตลอดทางเลยครับ พอชักขี่ออกไปเกือบจะพ้นตัวบ้าน เคลลี่ก็ตะโกนเรียกและก็วิ่งออกไป ชักรีบถอยรถกลับมา แล้วทั้งสองคนก็กอดแล้วก็จูบกัน ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาครับ เคลลี่กอดแล้วก็พูดว่า เธอคิดมาเสมอว่าชักยังไม่ตาย แต่ทุกคนบอกให้เธอตัดใจ เคลลี่บอกรักชัก ชักก็บอกว่าเขาก็รักเธอเหมือนกัน รักมากกว่าที่เธอคิด ตัดมาที่ชักครับที่กำลังนั่งอยู่กับสแตน และตัดพ้อกับตัวเองว่าน่าจะตายไปซะที่เกาะ ไม่น่ากลับมาเลย เขาเสียใจที่ไม่มีเคลลี่ในตอนนี้ แต่ดีใจที่มีเธออยู่ด้วยกันบนเกาะ นี่คือประโยคที่ชักพูด ฉันไม่ควรกลับมาจากเกาะร้าง ฉันน่าจะตายคนเดียวลำพังที่นั่น แต่ฉันกลับมาที่นี่ แล้วฉันก็เสียเธอไปอีกครั้ง ฉันเศร้าเมื่อไม่มีเธอ และฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรในตอนนี้ คือฉันต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะว่าพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นใหม่ ใครจะรู้ว่ากระแสน้ำจะพัดพาอะไรมา สายลมแห่งโชคชะตาจะพัดพาเราไปในทิศทางไหน จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ชักครับกำลังเอาพัสดุไปส่งที่บ้านของเจ้าของลูกวอลเลย์บอล ซึ่งคือวิลสันที่อยู่เป็นเพื่อนเขาบนเกาะ และเขียนบอกไว้ว่า พัสดุกล่องนี้ได้ช่วยชีวิตผมเอาไว้ ชักที่กำลังอยู่ที่สี่แยก รถคันหนึ่งก็วิ่งมา ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอจึงถามชักว่า หลงทางหรือเปล่า เธอลงจากรถและบอกว่า ถ้าเลี้ยวไปทางไหนจะไปถึงที่ไหน บอกเสร็จ เธอก็ขึ้นรถ ยิ้มให้ชัก แล้วก็ขับจากไป ชักยืนอยู่กลางสี่แยก ลมพัดสะบัดหน่อย พร้อมกับวิวที่สวยงามของท้องทุ่งที่กว้างใหญ่ เขามองมาที่กล้อง แล้วเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ Cast Away คนหลุดโลก หนังในปี 2000 ที่ดูเมื่อไหร่ก็ได้อะไรดีๆเมื่อนั้นครับ หนังเรื่องนี้นะครับได้คะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไป 7.8 คะแนนครับ และถ้าสปอยคลิปนี้นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก่อนจากกันครับผมขอคนละ1ไลค์และถ้าใครยังไม่กดติดตาม โปรดกดให้ผมหนึ่งครั้งเบาๆ แต่จะเป็นกำลังใจมหาศาลเลยครับ คลิปนี้ผมมีแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับตะลุยหนัง สวัสดีครับ